สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูกับแกล้มค่ะ หรือว่าเป็นอาหารทานเล่นนั่นก็คือเอ็นข้อไก่ทอดนั่นเอง เอ็นข้อไก่นะคะ ทอดกรุบๆกรอบๆทานเล่นอร่อยมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของเมนูเอ็นข้อไก่ทอดนะคะ ก็จะมีเอ็นข้อไก่ แป้งทอดกรอบ ใบมะกรูด เกลือป่น พริกไทย งาขาวคั่ว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะวิธีการทำเอ็นข้อไก่ทอดนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากการหมักกันก่อนนะคะ ก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ค่ะก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ พริกไทยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนี้เราจะมาทอดกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหมักตัวข้อไก่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาคลุกกับแป้งค่ะ แป้งทอดกรอบที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ก็โรยงาลงไปด้วยนะคะ งาขาวนี่ให้คั่วก่อนนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ถ้าเกิดแป้งมีลักษณะที่แห้งเกินไป เราสามารถเติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อย เพื่อให้เราแป้งนี่จับกับตัวไก่ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วคลุกให้เข้ากันนะคะ ระหว่างนี้เราตั้งน้ำมันรอไว้นะคะ เพื่อให้น้ำมันเดือดทันพอดีนะคะ น้ำมันนี่ก็คือตั้งให้ร้อนเลยนะคะ แล้วเราก็ปรับไฟลงมาเป็นไฟปานกลางนะคะ แล้วก็นำตัวข้อไก่ของเราเนี่ยใส่ลงไป พยายามใส่ให้กระจายกระจายนะคะ ไม่ให้จับเป็นก้อนนะคะ โอเค ระหว่างนี้ที่เราทอดเราก็ใส่ตัวใบมะกรูดลงไปทอดด้วยนะคะ เพื่อให้เป็นกลิ่นหอมนะคะ <laughs> ระวังกระเด็นนิดนึงนะคะ เขี่ยให้ตัวข้อไก่นะคะ กระจายออกจากกัน ตัวใบมะกรูดเนี่ยเขาจะสุกก่อนนะคะ เพราะว่าเขาสุกง่าย เดี๋ยวรอให้ใบมะกรูดกรอบนะคะ เราจะช้อนขึ้นมาก่อน ส่วนไก่นะคะ เราก็จะทอดจนสุกกรอบเลยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอ็นข้อไก่ทอดของเรานะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ เอาไว้ทานเล่นกรุบกริบนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เลยนะคะ ก็สำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ